สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมกับแอสซังเดิมเช่นเคยนะฮะเอาละฮะวันนี้ผมเนี่ยเสียงกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผมไม่รู้เหมือนเดิม 100% ไหมแต่ว่าน่าจะใกล้ 100% เหมือนเดิมแล้วฮะเอาละครับผมวันนี้เนี่ยผมเนี่ยเหมือนจะหายนิดนึงแล้วนะ มาผมเอามา10,000แล้วกันนะจะหนักจะเต็มไปเลยแล้วกัน มาครับอันดับแรกเนี่ยผมจะใส่ไปที่50ก่อนนะฮะไล่หน้าเป็น10ครั้งก่อนแล้วกันนะ ไปครับ โอ้โหเกินไป ไอ้เหี้ยแม่งชูมันเลยว่ะ ไอ้ที่ทำมันให้ง่ายจังวะ ก็ตอนที่ผมเล่นเนี่ยเป็นประมาณบ่าย 3นะครับ 1,500 ผมโบกมา ผมงงนะไอ้เหี้ยบางทีมึงจะให้มึงให้แบบนี้เลยเหรอ แต่ว่าพอพูดไปเรื่อยๆเนี่ยเสียงผมก็จะแบบเหมือนเดิมนะเพราะว่า ยิ่งใช้เสียงเนี่ยเสียงก็จะยิ่งหายนะครับ เพราะมันก็ยังไม่หายดีอะไรขนาดนั้นนะ คือ ผมหายใจออกข้างเดียวนะตอนเนี้ยคืออีกข้างหนึ่งก็คือแบบ หายใจไม่ออกนะ อยากจะแบบตัดจมูกแล้วก็ถอดออกมาล้างก่อนนะแล้วกลับใส่เอาไปใหม่อะไรเงี้ยแต่มันทำไม่ได้ไง มาฮะ อันนี้ผมจะโดดข้ามช็อตไปเลยนะคือกดมา500ไปเลยครับผมถ้ามาแตกมาเนี่ยยังไงก็กำไรก็มาแน่นอนนะ ดูสิโอ้โหคูณ10เหมือนจะมา เอาทองแบบนี้ครับผมทองควายเอ็กครับผม 12,000ครับผมโอเค อ่ะ ถ้าเห็นตัวจริงแอดเนี่ยผมยาวนะครับแต่ว่ายาวไม่มากนะเอาจริงๆ ก็คือมัดใจใครไม่ได้หรอกถุย ไปกันต่อครับ โอ้ยเชี่ยทองไม่เข้าฝั่งซ้ายสัตว์เอ้ย เอ้ยสามแถวสามแถวสามแถวเพื่อนเมื่อกี้ คูณ10มาเปล่าข้างนอก ต้องอุ้ยทองมาครับผมจังหวะนี้เท่าไหร่10,000ฮะไม้500ไป ข้ามช็อตครับผมไม้พันเลยแล้วกันนะ ชูมาเพื่อนชูมา โอเค 3,200ได้อยู่ครับ มาดิ1,000ครับผม 20,000ครับผมเนี่ย ถ้าเราโดดข้ามช็อตแล้วมันแตกในกำไรไม่มาแน่นอนเพื่อนไม้พันเนี่ย ไปไล่ใหม่ครับผม10 ครั้งนะอย่าเพิ่งโดดนะ มาโดดไม้50 บาทนี่กูลองนะ อย่าเพิ่งโดดนะไอ้ลูกพ่อ เอาจริงตอนที่ผมเป็นโควิดเนี่ยคือตอนนี้ก็เป็นอยู่แหละ บอกเลยว่า กินข้าวไม่อร่อยนะ รสชาติมันแบบ ไม่เหมือนเดิมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหน่อย โอ้ย คือกินยาไปนะฮะมันก็เลยแบบรู้สึกง่วงๆนิดหน่อยนะ เอาจริงๆคือรสชาติไม่เหมือนเดิมนะเวลากินข้าวเนี่ย เอ้าชูมาครับผมไม้พันนะว่าแล้วมึงต้องมา ประทัดด้วยสวย 50,000ครับผม โบบะซอมเบ้มาแล้วเป็นไงอะ ไม้พันเข้าบรรทัดครับผม50,000หน่อๆมาครับกำไรเรามาครับผมเห็นไหม คือโดดข้ามช็อตมันพุ่งมาเลยนะกำไรนะ แต่ว่าเราต้องใส่จังหวะให้มันเป็นนะกะจังหวะให้ถูกครับผมไม่งั้นเนี่ย ไม่ได้นะฮะ ไม่เข้าจังหวะนี่คือเกมนะฮะ เห็นไหมพอมาโดดทุกครั้งเนี่ยผมจะกลับมาไล่หน้าใหม่นะ โอ้โห อือหือ เมื่อกี้กดไปเหมือนไม่มาเลยวะไปฮะ10 ครั้งครับผมไล่หน้าใหม่แล้วกันนะ ก็เพื่อนๆที่ใครมีโควิดเนี่ยก็บางคนเนี่ยทรมานแล้วก็จะหายนะ โดยเฉพาะอาการเจ็บคอเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเอฟเฟกต์ที่หลังนะแบบว่า ไม่ใช่มันหายเลยนะฮะมันเหมือนเอฟเฟกต์ติดตัวไปตลอดอะบางทีแบบเจ็บบ้างไม่เจ็บบ้างนะ แต่ตอนนี้คือแอดเริ่มหายแล้วฮะดีขึ้นนะครับ ไป 2,000 นะผมมา ดูดิ สวย 40,000 นะผม ท้องเข้าแบบนี้ก็ดีสิครับ อันนี้คือเวลาแอตตาโกเนี่ยมันก็ยังเจ็บอยู่นะ แต่ก็ต้องฝืนไปครับ ไม่อยากเห็นจะไปกับเขา ไปฮะไม้ 2,000 นี่เห็นไหมข้อเสียของการเล่นไม้หนักเนี่ยคือหนึ่งเลยนะ เวลาเราจะกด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 ไปเนี่ยแล้วมันไม่เข้าเนี่ยไอ้เหี้ยดูดิโดนไปเนี่ย จาก 90,000 จะแสนไหมเนี่ยเหลือ 70,000 เนี่ย แป๊บนะฮะ โอ้ยหายใจไม่ค่อยออกนะฮะ ที่หยุดพูดไปนี่คือหยุดหายใจนะ เพราะว่าหายใจออกข้างเดียวนะครับเวลาพูดเนี่ย หายใจไม่ทัน หายใจไม่ทันแล้วมันแบบต้องหยุดหายใจนิดนึงนะมันเหนื่อยง่ายนะ เอาจริงที่มันเหนื่อยง่ายเพราะว่า มันหายใจออกข้างเดียวไง พอเราหายใจออกข้างเดียวปุ๊บ การสูดออกซิเจนเข้าไปข้างในเนี่ยมันปริมาณมันน้อยลงนะทำให้เราเนี่ยเหนื่อยง่ายขึ้นนะ ปกติเราหายใจสองข้างไงฮะ หรือบางคนหายใจทางผิวหนังนะไม่ใช่นะอันนั้นกบแล้วฮะ เอาจริงตอนเด็กน้อยเนี่ยผมอยากเป็นปลานะ ผมชอบน้ำเว้ย ผมอยากแบบ ลงไปว่ายน้ำอ่ะ อุ้ยทอง เฮ้ย โอ้โหบิ๊กวินก็พอ ทำท่าไง ทำท่าเหมือนให้เยอะไงไอเวนทองอ่ะ ก็คือแบบ เกินไปนะ สักสองแถวก็ไม่ได้นะ อุ้ยทองยังเต็มแผงอยู่แล้วเมื่อกี้ ไปฮะมา2,500โอ้โห อุ้ยอย่าไปกดโดนอะไรนะ มาฮะ โอ้โหเกลือนะโดดมาเถอะเพื่อน โดดมาเถอะ 2,500เพื่อนโดดมาไอ้น้องชาย ชูมาสวย โอ้ประทัดได้อยู่ไม่ได้อยู่ได้อยู่2,500ด้วยเอา เต็มแผงเถอะเต็มแผง 120,000ครับผมมาแล้ว2,500ครับผมแตกมาดอกนี้120,000ครับผมเรียบร้อยโรงเรียนจีน อ๋อ มาครับมาครับ เป็น180,000แล้วนะ ผมว่าน่าจะได้อยู่นะคลิปนี้200,000ถึงปะ ถึงนี่ไปต่อฮะ ทองเข้าจังหวะนี้สวยเลยนอน10,000โอเคเอานะเอานะ200,000ถึงแล้วน่าจะถึงแหละ ไปต่อหรือพอแค่นี้ไปต่อได้อยู่นะมา จัดหนักเลยดีกว่าไป เหมือนเดิมนะ 2,500 โอเคทองเข้า 50,000 ป่ะ โอเคนะครับขออภัยนะฮะถ้ามีเสียงซื้อซาซื้อซาเนี่ย คือผมหายใจไม่ออกนะขี้มูกมันเยอะนะฮะ ผมก็เลยต้องสูด ซื้อซาซื้อซาก็คงจะน่ารำคาญหน่อยนะฮะ แต่ถ้าหายดีเนี่ยยังไงก็ไม่มีแบบนี้แน่นอนนะ ทำใจหน่อยนะเพื่อนๆ200,000แล้วไปได้อีกนะมา ดีว่ะคอมโบดีจะจัดมา 2,500ไม่น่าชมเลยสวยทองเข้าอีกแล้วครับผม 40,000 เอ้ย 50,000 50,000 นะผม โลภมากแล้วไง ไล่อีกสักใหม่ก่อน ไล่ใหม่สักครั้งแล้วกัน มา ถ้าใน30ไม้นี้มันชูนะผมอาจจะหยุดนะ แต่ถ้าไม่ชูก็ขอยื้อบิกก็ได้นะนิดนึงยื้อบิกให้มันแตกใหญ่นิดนึงเอ้าโอ้โหนึกว่าทองเข้า ยื้อไปหน่อยแล้วกันนะ ไม่น่ามานะเพื่อนๆผมว่าไม่มาละ โอ้โห เหลือ อย่าเพิ่งชู มา มา 1,030 ครั้งแล้วกันนะ มา ทองได้อยู่แล้ว 20,000 นะ ขอสัก 300,000 มาถึงปะ มันจะถึงแล้ว สวย ส้มไหมเนี่ยคูณ 10เอา เท่าไหร่ฮะ 30,000 มาดิ มาดิ ถึงยัง 330,000 อ่ะ 330,000 โอเค พอดีกว่าครับผมเลขกำลังสวยนะ323ครับจังหวะนี้นะ เอาละครับเป็นไงบ้างครับผมกับการปั้นทุนนะครับจาก 10,000 นะ คือเนี่ยผมก็คือใส่สูตรรีบนะ 10,000 เนี่ยมันสามารถทำได้คือไล่หน้านะ50 ครั้งหรือก่อนเอ้ยไม่ใช่ ไม้50เนี่ยสัก10 ครั้งก่อนแล้ว พอรู้สึกว่ามันจะเข้าเนี่ย ก็เลยแบบใส่ไป500ไปเลย แล้วก็5ไป1,000ไปเลยแม่งโดดมากำไรมาแม่งโดดแน่นอนนะ อันนี้เรื่องจริงนะฮะสำหรับทุนหนานะ แต่มันแต่คลิปเนี่ยแอดเนี่ย มันดันเป็นโดดช่วงแรกเลยไงที่แอดได้ทุนมาเนี่ยประมาณ1,000 กว่าบาท แล้วก็มาใส่ต่อใส่ต่อไปแล้วแม่งมาแน่นอนอ่ะดวงมาแล้วไง เอาละถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แอดซันด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจแอดซันหายป่วยด้วยนะครับผมเอาละฮะวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายจ้าทุกคน จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย